สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เอ้ยโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
สวัสดีครับกร PROXIE ครับ
สวัสดีครับวิกเตอร์ PROXIE ครับ
สวัสดีครับคิม PROXIE ครับ
สวัสดีครับกัน PROXIE ครับ
สวัสดีครับองลี PROXIE ครับ
สวัสดีครับโชกุน PROXIE ครับ
โอ้ เหนื่อยโอเคครับ ทุกคนครับตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากๆใช่ไหมครับใช่ไหมครับ ขอบคุณครับเพลงที่เพิ่งจบไปเมื่อกี้นะครับมีชื่อเพลงว่า Crazy Love รักบ้าบอเป็นเพลง debut single ของพวกเรานะครับก็สามารถรับชม MV กันได้ทาง YouTube PROXIE นะครับแล้วก็ไปแบบไปปั่นไปกดฟังได้ในสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มนะครับผม
ครับก็วันนี้พวกเรา PROXIE ทั้ง 6 คนเนี่ยนะครับก็เป็นเกียรติและก็ยินดีมากๆเลยนะครับที่ได้มางาน Barbara Becca ครับ The Iconic Beauty ขอโทษครับ Beauty Launch แบรนด์ Babalah แป้งตลับม่วงอยู่คู่คนไทยครับ
บาบาร่าแป้งตลับม่วงอยู่คู่ในใจสาวไทย แล้วเมื่อไหร่ PROXIE จะอยู่คู่ในใจของทุกคนล่ะครับ
วันนี้องลีเขามาสายอ้อนนะทุกคน
คุณต้องเล่นมาอะไรต้องเล่นมาละ
อะไร
โอ้ยแสบตาเลยครับพี่การแสบตาเลยครับ
คุณเป็นอะไรครับ
รู้สึกว่าคนในงานบาบาร่าเนี่ยมีผิวกระจ่างใสดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยครับ ออร่าเข้าตากันเต็มๆเลยครับ
โอ้โทษทีนะครับ ในงานนี้มีใครพูดไม่เก่งเหมือนผมบ้างไหมครับขอเสียงหนะครับ
ผมครับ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 
ผมอาจจะพูดไม่เก่งแต่ผมรักจริงนะครับ ต่อไปเพลงคนไม่คุยครับ
Let's go
มาฮะ
ครับจริงๆวง PROXIE พวกเรามาจากรายการ The Brothers Thailand ครับที่เคย on air ช่อง 3 ไปครับแล้วก็พวกเราก็ถูกรับเลือกมาจากทางผู้ใหญ่ให้มาทำ unit แรกของค่าย Brothers Music
โอเคนะครับอัลบั้มนะครับคอนเซ็ปต์เป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็สำหรับคอนเซปต์เพลงนี้นะครับก็ด้วยความที่พวกเรา PROXIE เนี่ยมีลุคแล้วก็ character ที่โตขึ้นจากเพลงแรกมากๆครับอย่างเพลงแรกเนี่ย Chris Love เนี่ยจะเป็นแบบเน้นสดใสแล้วก็สีสันเยอะแยะมากมายไปหมดแต่พอมาเป็นเพลงนี้คนไม่คุยนะครับผมก็จะเป็นใน way ที่พวกเราโตขึ้นแล้วก็แบบเป็นใส่ชุดแบบสีดำๆบ้างอย่างทุกคนจะเห็นชุดคอนเซปต์เราเป็นชุดญี่ปุ่นนะครับผมแต่ว่านี้เรามาในชุดอีกคอนเซปต์หนึ่งครับเป็นชุดที่แบบเหมือนแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ
เรา feel แบบหลังเลิกเรียน
หลังเลิกเรียนใช่ครับ ใช่
ชอบชุดแบบนี้ฮะ
ของเราได้นะครับแต่ว่าในเร็วๆนี้นะครับเราจะมีกิจกรรมแบบสุดพิเศษมากๆเลยที่เราจะมี fansign ครั้งแรกของ PROXIE ครับผม
เปิดโอกาสให้แฟนๆมาเจอตัวจริงกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับได้ใกล้ชิดกับพวกเราครั้งแรก
จะมีอะไรในงานบ้างครับเซอร์ไพรส์อะไรบ้างไหม
เอาบอกก่อนว่าจัดวันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่ครับ
อ่ะจริงๆจากวันที่ 8 ตุลาคมนะครับผมแล้วก็สำหรับเราจะเจออะไรกันบ้างในงานก็อยากให้ทุกคนแบบ รอติดตามกันดีกว่าครับ
เราติดตามสนุกแน่นอนนะฮะถ้าเกิดใครอยากจะไปร่วมงานต้องทำยังไงบ้าง
ผมสำหรับการร่วมงานก็คือจะมีการซื้อ merchandise ของพวกเรา PROXIE ครับผม ก็คือจะเป็น merchandise ชื่อว่า The Second Single Edition ครับผม ก็คือเป็น merchandise เพลงคนไม่คุย Silent Mode ของเรานี่เองนะครับผมก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับทาง Shopee ครับผม เพียงพิมพ์คำว่า PROXIE ก็จะขึ้นแล้วครับ
เอาละครับง่ายนิดเดียวฮะเชิญท่านอื่นๆฝากผลงานได้เลย
ครับแล้วก็วันที่ 20 ตุลาคมนี้นะครับก็จะมีภาพยนตร์ที่พวกเรา PROXIE เล่นนะครับชื่อเรื่องว่า My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อนครับผม ก็จะเข้าทุกโรงภาพยนตร์เลยนะครับทาง SF แล้วก็ Major นะครับผมก็อยากให้ทุกคนมาอบอุ่นหัวใจ แล้วก็ชมภาพยนตร์ Feel Good กับพวกเรานะครับก็เรื่องนี้จะเล่าเกี่ยวกับมิตรภาพแล้วก็ความรักของเพื่อนแล้วก็เสียงดนตรีนะครับไปดูกันเยอะๆนะครับ
ไปดูกันเยอะๆนะครับสำหรับช่วงนี้ครับขออนุญาตเชิญคุณท็อปนะครับขึ้นมอบช่อดอกไม้ให้กับวง PROXIE ขอบคุณมากครับ เชิญถ่ายรูปหนึ่งภาพกับคุณท็อปนะครับ นี่คือความสนุกของเราที่งานบาบาร่าเบคค่านะครับเปิดตัว UV Two Way Powder Cake ครับ ตอนนี้สามารถหาซื้อได้ทุกช่องทางครับ และสุดท้ายครับขอเสียงปรบมือให้กับวง PROXIE อย่าลืมติดตามทุกผลงานของพวกเขากันได้เลยครับเชิญพักผ่อนได้เลยครับ เอาใจแฟนของเขาสุดๆกันวันนี้ฮะกับ 2 เพลง